สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผม the jungle boy นะครับ หรือว่าอาณาจักรคนป่านะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ป่าท้ายหมู่บ้านนะครับ กับน้องแพะนะครับผม ก็วันนี้ผมก็ต้องมารับบทเป็นเด็กเลี้ยงแพะ1วันนะครับพี่ๆครับ เพราะว่าคนที่บ้านเนี่ยก็ไม่มีใครว่างเลยนะครับพ่อผมก็กำลังทำบ้านกลางป่าอยู่นะครับ แม่ผมก็ไปทำงานนะครับ วันนี้ก็เลย ผมเนี่ยต้องมาเลี้ยงแพะแทนนะครับผม ก็คลิปทำบ้านเนี่ยผมคิดว่าคงอีกนานนะครับกว่าที่จะได้ลงให้พี่ๆได้ชมนะครับ วันนี้ก็เลย พามาถ่ายน้องแพะให้ดูก่อนนะครับ โอเคนะพี่ๆครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ปล่อยแพะแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมา ปล่อยน้องแพะนะครับ ผมให้ไปกินหญ้ากันดีกว่านะครับ นี่ ตัวนี้เจ้าถุงทองนะครับ เจ้าถุงทองตัวผู้นะครับ ตัวนี้ ก็ผมเนี่ยไม่ได้เข้ามาที่นี่นานแล้วนะครับ น่าจะเป็นเดือนแล้วนะครับ แพะเนี่ยก็ โตมากแล้วนะครับ ลูกแพะที่ผมเลี้ยงเนี่ย โอเค ก็เดี๋ยวไปปล่อยแพะกันดีกว่านะพี่ๆครับ มาออกมา ไป ออกมาเร็ว เหมือนเขาจะแบบ กลัวผมนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เข้ามานานแล้ว เหมือนเขาจะไม่ชินกับผมด้วยนะครับพี่ๆครับ ไปเร็วไป นี่ไอ้ถุงทองถุงทองนี่โตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ คือตอนที่ผมเลี้ยงเนี่ยตัวยังเล็กอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ปล่อยน้องแพะออกมาแล้วนะครับพี่ๆครับ แต่ว่าเขาเนี่ยยัง เหมือนจะยังไม่หิวนะครับ เดี๋ยวผมจะต้อนขึ้นไปข้างบนนะครับ เขาจะอยู่แถวๆนี้พี่ๆครับ คือไม่ไปไหนเลยเดี๋ยวผมจะ ต้อนขึ้นไปข้างบนไป ไปขึ้นไปข้างบนไป ไป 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 ปกติเนี่ยตอนที่ผมเลี้ยงเนี่ยผมปล่อยเขาก็ขึ้นไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้ทำไมไม่ขึ้นไป ไป ไป นี่ก็เป็นแพะน่าจะน้องสุดนะครับ ตัวเล็กสุด นะครับอันนี้คลอดชุดที่3นะครับ เอาโดนวัว ไล่กลับมาอีกไป นี่ก็ปีโป้นะครับ เจ้าปีโป้ ตัวนี้ผมทำคลอดเองนะครับ จะมี2ตัวนะครับ ที่ผมทำคลอดเนี่ยจะมีปีโป้กับดีโดเนี่ยตัวนี้ นะครับ ไอ เขาก็โตไล่เลี่ยกันนะครับ ทุกคนคือ คลอดเนี่ยห่างกันไม่นานนะครับ ประมาณ3อาทิตย์2อาทิตย์ประมาณนี้นะครับ ไปไปไป ไป ส่วน ไอ้2ตัวนี้นะครับ จะ มีทั้งหมดเนี่ย3ตัวนะเป็นแฝด3นะครับทุกคน เป็นแฝด3นะครับทุกคนแต่ว่า มันตายไปตัวหนึ่งนะครับ ตัวน้องเล็กนะครับ ตัวสุดท้องเนี่ยเขาตายนะครับ เพราะว่า เขากินนมไม่พอนะครับทุกคน3ตัวเนี่ย ไม่ นี่นะครับพี่ๆครับผมก็จะเลี้ยงปล่อยแบบธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับ ปล่อยให้เขาเนี่ย หากินหญ้าตามอัธยาศัยเลยนะครับ ปล่อยให้เขาเนี่ยอิสระนะครับผม คือถ้าเราขังไว้ในคอกแล้วก็ตัดหญ้าให้เขากินเนี่ยเขา อาจจะหงุดหงิดแล้วก็เกิดความเครียดได้นะครับ แล้วก็จะทำให้ เป็นโรคง่ายนะครับผม นี่นะครับ เขาก็จะไม่ไปไหนนะครับผม ถ้ามีลานให้เขากินเนี่ย เขาก็จะกินแบบนิ่งๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ พี่ๆครับเมื่อกี้คือตลกมากๆเลยนะครับ คือไอ้แพะตัวนี้นะครับนี่อยู่ข้างล่างเนี่ย คือมันขึ้นไปกินหญ้าบนขอนไม้ตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วตรงนี้มันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นเหี่ยวนิดหน่อย นะครับ มันก็เลยตกลงมาเมื่อกี้ <laughs> หัวทิ่มเลยนะครับ <laughs> คือตกลงมาสูงมากๆเลยนะครับพี่ๆครับ ดูอย่างนี้มันไม่สูงนะครับ คือเมื่อกี้ผมถ่ายให้พี่ๆดูไม่ทันนะครับ คือมันกลิ้งลงมาเลยนะครับ แล้วก็มันก็สตาร์ทไปพักหนึ่งนะครับ เหมือนแบบมันจะมึนๆงงๆนะครับ นี่นะครับพี่ๆครับเมื่อกี้นะครับ แพะก็ได้ขึ้นมากินหญ้าตรงขอนไม้ ตรงนี้นะครับผม คือตรงนี้มันจะเป็นเนินนะครับ คือมันกลิ้งลงไปนี่นะครับผม ลงไปถึงข้างล่างนู่นเลยนะครับ แล้วมันก็ยืนสตาร์ทอยู่ สักพักหนึ่งนะครับ <laughs> นะครับผม ตอนนี้ไปไหนเราก็ไม่รู้ นี่นะครับพี่ๆครับ ตอนนี้เนี่ยปากเขาเนี่ยเหมือนจะเป็นแผลนะครับ ผมก็เลยได้เอายา เขาเรียกว่ายาอะไรยาม่วงเหรอ ทาปากก่อนนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เลี้ยงแล้วก็ไม่ได้ตอนที่เขาคลอดเนี่ยผมไม่ได้เลี้ยงนะครับ พ่อผมเลี้ยงนะครับ ตัวนี้จะมีแฝด3นะครับผม แต่ว่าน้องเล็กเนี่ย ตัวสุดท้องเนี่ยก็ตายไปแล้วนะครับ คือไม่รอดนะครับ น่ารัก จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย นี่นะครับตัวนี้เนี่ยจับได้นะครับแต่ถ้าเป็น ปีโป้กับดีโดเนี่ย เขาจะไม่ให้จับเลยนะครับพี่ๆครับ คือตัวนี้เนี่ย เราให้นมเขาตั้งแต่เด็กๆนะครับ คือ3ตัวเนี่ยเขาเกิดมาเนี่ยเขากินนมไม่พอนะครับเราก็เลยต้องป้อนนมให้เขากินนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้สบายแล้ว ตอนเด็กๆนะครับผมตอนเขาเด็กๆเนี่ยเราเนี่ยเอากัดอะไร เราเนี่ยต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับพี่ๆครับคือว่าเขาเนี่ยจะตามแม่เขาไม่ทันนะครับ เขาจะตามฝูงไม่ทันนะครับคือเขาแล้วก็เขาเนี่ยจะชอบแอบนอนนะครับผมตามพุ่มไม้ตาม ใต้ต้นไม้นะครับผม ตอนนี้กินยาได้แล้ว โตเป็นหนุ่มแล้วนะครับผมเฮ้ยตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียนะครับ โตเป็นสาวละ <laughs> นี่ครับผม เอาแม่ไปแล้วไม่ไปเหรอ ไม่ไปเหรอแม่ไปแล้วนะ <laughs> เราจะรูปแบบนี้ได้เลยนะครับพี่ๆครับ ครับพี่ๆครับก็สาเหตุนะครับที่ปากเขาเป็นแผลแบบนี้เนี่ยก็เกิดจากเขาเนี่ยได้กินหญ้านะครับที่มันเปียกน้ำค้างนะครับพี่ๆครับ คือว่าแพะเนี่ยเวลากินน้ำค้างเนี่ยปากเขาจะเปื่อยนะครับเขาเรียกว่าโรคปากเปื่อยนะครับของแพะนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับ คือทุกวันเนี่ยผมก็เวลาผมเลี้ยงเนี่ยผมก็จะปล่อยประมาณช่วง9 โมง 10 โมงนะครับเพื่อที่น้ำค้างเนี่ยมันจะได้หมดก่อนนะครับพี่ๆครับ คือถ้าเขากินน้ำค้างเนี่ยก็จะเป็นแบบที่พี่ๆเห็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นโรคปากเปื่อยนะครับ เราก็ต้องรักษากันไปนะครับ หานมดูด เนี่ยพี่ๆครับ ตัวยังเล็กอยู่เลยนะครับแต่ว่ามีเข่าละเข่าขึ้นละเนี่ย เป็นตอเล็กๆนะครับนี่ ไปกินยาต่อไป ไปหาแม่ไปเร็ว <laughs> ไปเร็วไป ไปดิ เอาไม่ยอมไปอีก เอาพี่ๆครับเขาไม่ยอมไปครับ ไปดิ นี่ก็จะเป็นตัวผู้นะครับจ่าฝูง ตัวเดียว นะครับตัวผู้แค่ตัวเดียวนะครับ นี่เขาจะชอบมากเลยนะครับเวลาผมลูบแบบนี้ เคลิ้มเลยครับผม นี่ เคลิ้มนิ่งเลยครับไม่ขยับเลย นี่นะครับพี่ๆครับตอนนี้นะครับแพะก็กำลังหนีกลับคอกแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝนตกนะครับผม ซึ่งแพะเนี่ยเขาจะไม่ชอบฝนมากๆเลยนะครับ เขาจะเกลียดฝนมากๆเลยนะครับโอ้โหผมก็ต้องรอดตามแพะนั่นแหละ โอ้โห ฝนมาแล้วนะครับก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆครับ คือเขาจะ รีบกลับคอกเลยนะครับถ้าฝนตกเนี่ย ไปเข้าคอกไป ฝนมาแล้วไป ไปไหม คือเขาจะทนกับความหนาวไม่ได้นะครับไม่เหมือนพวกวัวพวกควายนะครับพี่ๆครับ โอ้โหตกหนักมากเลย เอาละหนีละหนีละ เว่งละเว่งละ ไปไปไปเร็ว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 ไปเร็ว ไปเร็ว ฝนมาแล้วไป โอเคนะครับพี่ๆครับก็เดี๋ยวกลับไปเจอกันที่คอกแพะเลยนะครับว่าไงจ๊ะ ทักทายคนดูเหรอ นี่เขาจะชอบกินมะม่วงมากๆเลยนะครับ กินมะม่วงกันนะพี่ๆครับ แม่แม่แม่ แม่ ส่วนใหญ่นะพี่ๆครับจะเป็นลูกแพะนะครับที่จะเป็นโรคปากเปื่อยนะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นครับผม ไอ้ดีโดดีโดนี่ตัวนี้ดีโด ปีโป้อยู่นู่นครับผม แม่จะขึ้นบ้านเหรอ ขึ้นเปล่า นี่เขาจะไม่ไปไหนไกลเลยนะครับเขาจะอยู่รอบๆคอก เขาจะอยู่รอบๆคอกนะครับ เพราะว่าถ้าฝนตกเนี่ยเขาจะได้เข้าคอกได้ง่ายๆนะครับ เอาขึ้นมาบนบ้านละ มาหาอะไรกินไม่มีอะไรให้กินหรอกแถวเนี้ย มาหาอะไรกินนะ วัวก็มากินมะม่วงเหมือนกันนะครับพี่ๆครับก็ตรงนี้มันมีมะม่วงอยู่ต้นหนึ่งนะครับนี่ เอาเข้าไปในคอกแพะละ ขึ้นมาบนกระต๊อบผมแล้วนะครับพี่ๆครับดูไอ้ตัวผู้นะครับผม จ่าฝูงจ่าฝูง อยู่ข้างล่างเปียกครับ ขึ้นมาข้างบนเลย มานี่มา มาเนี่ย มาเนี่ย หาดมอะไรก็ไม่รู้นะพี่ๆครับ มาจุ๊บๆหน่อย <laughs> จุ๊บคนดูไหม ไม่มีอะไรให้กินหรอกข้างบนอ่ะ หาดมอะไรก็ไม่รู้นะครับพี่ๆครับ เอา ทำอะไรเขาของอีก ตอนนี้นะครับเขาก็ไม่กินหญ้ากันแล้วนะครับพี่ๆครับ เหมือน จะอิ่มแล้วนะครับเห็นยืนอยู่อย่างนี้ครับคือเดี๋ยวผมจะ ตอนเข้าคอกเลยนะครับ ไปเข้าคอกไปเปียกหมดแล้วเนี่ย น่าจะอิ่มนะครับดูจากท้อง ไหม กินก็ไม่กินยืนอยู่อย่างเงี้ย ไปเข้าคอกไปเร็วๆ เร็ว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  ก็เดี๋ยวผมจะ เอาเข้าคอกเสร็จนะครับปล่อยอีกทีก็ประมาณช่วงบ่ายๆนะครับพี่ๆครับ สวัสดีช่วงบ่ายนะครับพี่ๆครับกับภารกิจการเลี้ยงแพะ1วันของผมนะครับตอนนี้ผมกับน้องแพะก็อยู่ในกลางป่าเลยนะครับผม นี่น้องแพะก็กำลังกินหญ้าอยู่นะครับผมก็จะนั่งรอแบบนี้นะครับผม คือตอนนี้ง่วงนอนมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มเย็นแล้วนะครับพี่ๆครับ ตอนนี้น่าจะ3 โมงกว่าแล้วนะครับเกือบ4 โมงแล้วนะครับ พวกแมลงจักจั่นเอ้าเป็นไรอ่ะ เอ้า โดนอะไรต่อยหรือเปล่า โดนอะไรกัดหรือเปล่า เนี่ยเขาจะชอบกิน มะเขือพวงมากๆเลยนะครับนี่เขากินเปลือกมันหมดเลยนะครับพี่ครับเห็นไหมครับ กลับกันยัง อิ่มยังดูแล้วเหมือนจะอิ่มแล้วนะครับ พี่ๆครับตอนนี้นะครับผมก็ได้เจอกับ ปืนนะครับผม นี่ครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครนะครับเป็นปืนเก่านะครับ คือลำกล้องเนี่ยไม่มีละเหลือแต่ตัวปืนนะครับผม นี่ครับ ไม่รู้ว่าเป็นของใครนะครับ น่าจะทิ้งไว้นานแล้วนะครับดูจากสภาพแล้ว แตกหักหมดเลยนะครับดูตรงนี้นะครับผม นี่ก็จะเป็น ปืนแก๊ปนะครับผม ปืนแก๊ปที่เขาประดิษฐ์เองนะครับ นี่ครับผม ก็ไม่รู้เป็นของใครนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยผมก็จะต้อนน้องแพะนะครับเข้าคอกแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงกว่าๆแล้วนะครับ ผมดูแล้วน้องแพะเหมือนจะอิ่มแล้วนะครับ คือตอนนี้เนี่ยเขาไม่ ค่อยแบบเดินกินหญ้านะครับเขาจะอยู่ กินแบบนิ่งๆนะครับผม นี่ก็จะเป็นเจ้าปีโป้กับเจ้าดีโด้นะครับพี่ๆครับ คือผมเนี่ยไม่ได้มาดูแพะนานแล้วนะครับคือมาอีกทีก็โตมากแล้วนะครับดูครับ ตอนนี้โตเป็นสาวแล้วนะครับ กินหญ้าได้แล้วตอนที่ผมเลี้ยงเนี่ย เขายังกินหญ้าไม่ได้นะครับยังกินนมแม่อยู่เลยนะครับ นี่ลงไปข้างล่างนั่นละ โอเคนะครับพี่ๆครับตอนนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะได้เวลาต้อนน้องแพะนะครับเข้าคอกแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เขาไม่กินหญ้ากันแล้วนะครับเขาจะเดินไปเดินมานะครับผมไปเข้าคอกไป ไหม ไปปีโป้ไป ไปไปไปเข้าคอกเร็ว เด็กๆเข้าคอกเร็ว ไป ไปไปไป ไป ไปเร็วเร็วเร็วกลับบ้านเร็ว มืดแล้ว นี่นะครับเขาก็จะรู้ทางเองนะครับผม คือถ้าผมไม่ต้อนกลับเนี่ย ถ้าถึงเวลาเนี่ยช่วงมืดๆเนี่ยเขาก็จะเดินกลับเข้าคอกเองนะครับ ไปเด็กๆไปกลับบ้านแล้ว โอ้โหเดินไวมากๆเลยนะพี่ๆครับ นะครับพวกแพะพวกนี้นะครับพี่ๆครับเวลา เพื่อนในฝูงไห่เนี่ยเขาก็จะร้องเรียกหากันนะครับ เขาก็จะร้องเรียกหากันจนเจอนะครับผมเขาไม่ทิ้งกันนะครับเขาก็จะอยู่แบบฝูงแบบนี้แหละครับ เอาไม่เข้าคอกเอาเราไปไหนนั่นน่ะ เอาเลยละ ทำไมเขาชอบไปตรงนั้นนะผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้มาเลี้ยงนานนะครับผม เพิ่งมาเลี้ยงวันนี้นะครับปกติเนี่ยเวลาผม ตอนเข้าคอกเนี่ยเขาก็จะเข้าคอกเลยนะครับ นี่ ไอตัวผู้ตัวนี้มันก็ชอบขึ้นบนบ้านนะครับผม เป็นไรไม่รู้ ปกติตอนที่ผมเลี้ยงเนี่ยเขาไม่เคยขึ้นเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ขึ้นมาอยู่บนบ้าน ขึ้นมาอยู่บนกระต๊อบ อะไร ผมรู้แล้วนะครับพี่ๆครับสาเหตุที่เขามาตรงนี้กันเนี่ย เขาจะมากินลูกไอ้เนี่ย ลูกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนี่ ครับผม นี่เขากินนะครับผม นะครับนี่ต้นของมันนะครับ นี่ต้นนี้เลย ไปเขาคอกเร็วๆ ไปเขาคอกเร็ว ตอนนี้นะครับน้องแพะก็เข้าคอกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาก่อไฟให้น้องแพะนะครับเพราะว่า กลางคืนเนี่ยพวกแมลงพวกยุงเนี่ยเยอะนะครับผม มันมาตอมแพะแล้วก็กัดนะครับทำให้แพะเนี่ยรำคาญนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะครับ ผมจะก่อไฟเพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับ แพะนะครับผมโอเคนะครับพี่ๆครับ เดี๋ยวมาก่อไฟกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ก่อไฟไว้แล้วนะครับผมไฟก็ติดแล้วนะครับ ก็คลิปสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับพี่ๆครับก็มีพี่ หลายๆคนนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากให้ผมเนี่ยอัปเดตเกี่ยวกับน้องแพะนะครับ วันนี้ผมก็มาถ่ายให้ชมแล้วนะครับผมแล้วอีกอย่างนะครับคือช่วงนี้นะครับผมจะบอกพี่ๆว่าผมเนี่ย จะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ก็คือธุระผมเนี่ยยังไม่เสร็จนะครับผมก็น่าจะหลังวันที่ 20 นะครับคือยังไม่แน่ใจนะครับว่าตอนไหนนะครับ ก็หลังจากวันที่ 20 ก็คงอาจจะได้ลงคลิปให้พี่ๆได้ชมนะครับผมก็ตั้งแต่วันนี้นะครับก็นับไปอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับพี่ๆครับ ก็รอติดตามนะครับว่า EP หน้าเนี่ยบ้านเรานะครับ ไปถึงไหนนะครับผม คือช่วงนี้ก็ยังไม่ว่างจริงๆนะครับคือธุระเยอะมากๆเลยนะครับพี่ๆครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะขอลาพี่ๆไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจนะครับผมก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ